เรามีไอเดียที่จะทำอะไรบางอย่าง เราก็เริ่มจากการที่เราจะต้องสร้างชิ้นงานขึ้นมาถูกไหมครับ โดยที่โดยหลักการผมแนะนำให้เราสร้างอยู่ในแกนแดงเขียวตรงนี้อยู่บริเวณนี้นะครับ อย่างเช่นผมจะสร้างนะครับ ผมใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า View อ่า Profile Builder เนาะครับ ตรงนี้ในการสร้างนะครับ อ่าผมเริ่มเลย ผมเริ่มจากคอนกรีตก่อน สมมติผมกด R สี่เหลี่ยมนะครับ ผมพิมพ์จุดหกเหมือนเดิมนะครับ ที่เราเรียนไว้เนาะจุดหกนะครับ ผมพิมพ์จุดหกคอมมาจุดหกถูกไหมครับ แล้วกด zoom extend มันก็จะซูมเข้าไปหาจุดที่เราต้องการ zoom extend ช่างมันครับ หายหายอยู่ข้างล่างสุดอ่ะตรงนี้นะครับ มาได้แล้วนะครับ ที่ Profile Builder นะครับ มันมีคำสั่งที่เรียกว่า ตรงนี้ครับ Profile Builder เนาะที่ที่จะสอนกันนะครับ มันจะมีคำสั่งดึง เราสามารถจะดึงตรงนี้ ขึ้นมาได้เลย ก็คือแทนที่จะ push pull ครับ เราดึงตรงนี้เลย พิมพ์จุดหก enter แล้วมันให้ถามว่าตั้งชื่ออะไร ผมตั้งชื่อว่า เอฟ หนึ่ง สมมตินะครับ เอฟ หนึ่ง โอเค แล้วก็ผมก็ sampling มันนะครับ เอฟ หนึ่ง แล้วเรียบร้อย ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปครับเราก็เลือก layer ทุกครั้งทุกครั้งที่ทำงานผมแนะนำนะครับ workflow ก็คือ think about layer first ก็คือ layer ต้องมาก่อนนะครับ เราต้อง planning ก่อนว่าต้องการ layer อะไรนะครับ แล้วก็ไปที่ layer ก่อนเนาะผมผมก็ลากมาก่อน
สร้าง layer
อ่าต้องทำ layer ไว้เป็น template จริงๆแล้วควรมี template layer ไว้นะครับสำคัญที่สุด ผมเอา เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ต่อไปนะครับ ผมเอาอ่ะผมเลือกวัสดุดีกว่าในการในการถอด บี โอ คิว ดีกว่า ผมตั้งชื่อเป็น concrete คอนกรีตนะครับ สองร้อยสี่สิบ เค เอส ซี นะครับ แล้วผมก็ไป layer steel plate ง่ายๆกันนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ โอเคไหมครับ เนาะให้มีวัสดุสองอันตัวนี้ อ่าโอเค ต่อไปปุ๊บผมก็เริ่มจากการที่ผมก็จะเลือกตรงนี้นะ แล้วผมก็เลือกไปที่ layer นะครับ ไม่มีผมกด sampling ก่อน
กิน
ปุ๊บนะครับ แล้วก็ layer จะขึ้นมาว่า concrete สองร้อยสิบ เค เอส ซี แต่ผมกดตรงนี้ ผม apply ได้ก็คือ apply ตอนนี้ผมก็ได้ layer ของตัวนี้ออกมาแล้วเป็น layer เห็นไหม เอฟ หนึ่ง แล้ว โอเคไหมครับ ง่ายๆเลย ต่อไปผมก็ยกตัวนี้ขึ้นไปข้างบน จากนั้นเหมือนกับที่เราทำครับ ยกไปข้างบนเห็นไหมครับ และตอนนี้ผมก็จะปรับมันให้เป็น
ซีหนึ่ง
ซี หนึ่ง ดูครับชีวิตนี้ดีๆนะเครื่องมือพวกนี้ ซี หนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็อันเป็นเสา ยี่สิบห้า เซนก็จุดสองห้านะครับ โอเค อันนี้ โอเคนะครับ ผมก็กด apply ปุ๊บเปลี่ยนเลย อันนี้เห็นไหมครับขึ้นมาผมดึงมันขึ้นมา จากเดิมจุดหกใช่ไหมผมขึ้นอีกอ่ะสมมติขึ้นอีกจุดสี่ เรียบร้อยแล้วครับแล้วผมก็ได้เป็นชิ้นงานก็คือ ซี หนึ่ง เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมง่ายๆนะครับต่อไปเราก็เริ่มผมทำ steel plate ผมก็กดตรงนี้ ทาบเข้าไป แล้วผมก็ใช้ฝั่งดึงขึ้น สมมติ steel plate มันสิบมิลสิบห้ามิล ผมก็ดึงขึ้นสิบห้ามิลผมพิมพ์เข้าว่าไปก็คือพิมพ์ว่า steel plate ตั้งชื่อเลย steel plate แล้วก็ขนาดสองร้อยห้าสิบคูณสองร้อยห้าสิบคูณสิบถูกไหมครับ อันนี้ โอเคก็กดโอเค ปุ๊บผมก็กด sampling test โอเค กด เห็นไหมครับมันขึ้นชื่อ steel plate แล้วผมก็กดให้อยู่ใน layer ของ steel plate นะครับแล้วผมก็ apply เข้าไปใหม่อีกทีหนึ่ง อันนี้อาจใช้เครื่องมือตัวนี้เนาะในการ apply ปุ๊บเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็กดดู เห็นไหมครับมันขึ้น steel plate เลยแล้วก็อยู่ใน layer อะไร entity info ดู มันก็อยู่ใน layer steel plate เห็นไหมครับจบแล้วเห็นไหมอย่างเงี้ยเครื่องมือพวกนี้มันช่วยเราทำงานเร็วขึ้นแต่ต่อไปครับเราจะมีเสา ผมลากมี point ก่อน เราก็ไปกด database นะครับซึ่งผมให้ไปแล้วนะครับถ้าถ้าใครถ้าซื้อผมไปก็จะมี database อยู่กด ตรงนี้นะครับก็จะมี database อยู่ ชีวิตดีๆจริงๆนะครับ อ่ะผมต้องการเสา เป็นเสาตัว H ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนี้ ผมกด จิ้ม ลากขึ้นไปพิมพ์ หกเมตร enter เรียบร้อยครับได้แล้ว เห็นไหม นะครับก็ไม่สมมติผมไม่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 มีโบนะนะครับไม่ได้ยึดอันนี้ให้ดูง่ายก่อนแล้วผมก็เริ่มทำงานต่อผมก็ลากต่อ นี่นะครับผมก็กดปุ๊บให้ดูความเร็วนะครับไม่เอาเดี๋ยวเอาตัวเดิมดีกว่าแล้วผมก็ปรับตรงนี้ให้อยู่ในเอ่อ เอ่อเอาเป็น bottom เนาะ middle นะครับผมก็ กด ลาก ดึงมานี้หนึ่งเมตร เห็นไหมครับ ก็หนึ่งเมตรพอดีต่อไปผมกดตรงนี้ ดึงมาตรงนี้ปุ๊บมา snap ตรงนี้ เห็นไหมครับพอดีเห็นไหมครับแล้วก็ดึงมาต่ออีกเท่าไหร่ครับหนึ่งเมตร เรียบร้อยแล้วครับผมได้แล้วนี่คือแบบ เรียบร้อยพร้อมทำ shop แล้วนะครับต่อไปเมื่อเรามีการเปลี่ยนแบบนะครับ ผมดึงลงมา อีกสามเมตร เห็นไหมครับผมก็กดดึงตรงนี้เห็นไหมเราลืมทุกอย่างได้เลยนะครับที่เราทำมา เครื่องมือทั้งหมด มันจบเลยทีเดียวไหมครับ ง่ายไหมครับอ่ะต่อไป มีการมีการค้ำยัน ผมดึงตรงนี้มาปุ๊บ หมุนตรงนี้ครับ ลบสี่สิบห้าองศา แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นิดหนึ่ง ผมเอาคำสั่งตัดเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับมันมันง่ายมากมากเลยเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้หมดละต่อไปนะครับเราก็เริ่มนะครับไปที่คำสั่ง layer เมื่อเรามี layer หมดแล้วเห็นไหมครับทุกอย่างมี layer หมดแล้วเราก็ไปกำหนดราคาต่อหน่วย นะครับอ่าสำหรับคนที่ไม่ไม่ได้ไปเรียนเนาะนะครับก็กดไปที่ราคาต่อหน่วยอีกทีเนาะไปที่ layer แล้วเราก็เริ่มใส่ราคาต่อหน่วย นะครับไปที่ steel plate นะครับก็เท่าไหร่ครับเจ็ดแปดห้าศูนย์ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ มันยาวไปเดี๋ยวผมขอเลื่อนนิดนึง อ๋อเลื่อนไม่ได้อีกครับโอเคเอากดบวกนะครับ แล้วก็ใส่ cost code เข้าไป สมมติอันนี้คืองานหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง steel work แล้วก็ให้อ่านค่าเป็นกิโลกรัม นะครับแล้วก็กิโลกรัมละยี่สิบหกบาทสมมตินะครับ แล้วก็ไม่มี waste แล้วกันนะครับแล้วก็โอเค ต่อไปก็ไปกำหนดราคาต่อดูดูว่า flow ง่ายมากครับจับเวลานะนี่ยังไม่ทันอะไรเลยคอนกรีต ก็เป็นเท่าไหร่ครับ สองพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็กด บวก อันนี้ก็เป็นงานคอนกรีตเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์สองอ่ะผมเอาเป็น concrete work ดูนะครับ workflow นะครับผมก็อ่านค่าเป็น cubic meter แล้วก็ปรับให้มันเป็น สามพันแล้วกันอ่ะผมนะครับ อ่ะแล้วแต่เรานะสองพันสี่แล้วกันครับงานนี้ ไม่เอา waste นะครับโอเคต่อไป layer layer เหล็กเนาะนะครับมีเหล็กตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ มันคือ สามสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อเมตรมันบอกไว้แล้ว ผมก็พิมพ์ สามสิบเอ็ดจุดห้า นี่คลิกเป็นกิโลกรัมต่อเมตร กดบวก กดหนึ่ง ก็อยู่ใน steel work อ่านค่าเป็นกิโลกรัม ไม่ใช่กิโลกรัม แล้วก็ unit cost ก็ ยี่สิบหกบาท ไม่มี waste โอเค ผมข้อทั้งหมด ราคามาเลย นะครับที่บอกไว้เนาะราคาก็คือ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาท กด report กด cost detail report นะ แล้วก็กดปุ๊บ นี่ครับ cost detail report มาแล้ว แล้วเราก็ Command C นะครับ Copy ตรงนี้ไว้ นี่หน้าจอมันเล็กใหญ่ไปหน่อยนะ ผมกด Copy ไว้ เก็บไว้ละ ต่อไปผมทำ shop ละ ดู workflow นะครับ งานมาแค่นี้เองอ่ะผมทำ shop detail ผมก็ file save ถูกไหมครับ อะไรก็ได้ File send to layout เลือกหน้ากระดาษหน้าเปล่านะครับ แล้วผมก็เริ่มทำงาน ผมคลิกตรงนี้นะครับ ผมปรับให้เป็น ใช่ไหมครับ ไปที่อะไรครับ ปรับเป็นเวกเตอร์นะครับ แล้วก็ปรับ line weight ก่อน ให้กลายเป็นสัก ศูนย์จุดสอง ถูกไหมครับ ต่อไปผมก็อยากปรับเป็น perspective view ให้เขาเห็นได้ชัดว่ามันคืออะไร ก็อาจจะเป็นภาพอย่างนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็เป็น perspective ผมก็มาที่ Set Model ไปที่ View นะครับ ผมก็นะครับ scale มันหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวขยายใหม่ครับ ไม่เป็นไรกรอบมันใหญ่ไปครับผมก็จะมีเข้าไปนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปใหม่ Space Bar โอเค ได้ละก็ไปตรงนี้มานะครับ ให้ detail ปรับไปเป็น เนื่องจากว่าผมไม่ได้ปรับ scene ไว้ก่อน ผมเลยเลือก scene ตรงนี้ได้เลยได้เลย ให้เป็น Front View เห็นไหมปรับ Front View นี้ ปรับ Orthographic เลย อันนี้หนึ่งต่อสามสิบสามถูกไหมครับ เราปรับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อยี่สิบได้ไหมลองดูครับอ่ะพอดีนะครับ อ่ะโอเค นี่คือ เห็นไหมครับ workflow มาละอันนี้อ่ะผมปรับให้มัน line weight ใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันมันมันเล็กไปเอาสองแล้วกัน จะได้เห็นนะครับมันใหญ่แค่ไหนนะครับอ่ะโอเค แล้วก็ scale ไปผมก็ copy ตรงนี้มา ผมก็เลือกไปที่ view ปรับไปที่ไปที่ left เห็นไหมครับ left อันนี้เร็วๆนะครับ เร็วๆนะ แล้วผมก็ดึงนี่ขึ้นไปข้างบน copy ขึ้นไปนะครับ shift ค้างไว้ แล้วผมก็ปรับไปที่ top นี่ครับ top ผมหมุนมาหน่อยนึงเพื่อให้มันเข้ากับด้านนี้โอเคไหมครับ ง่ายๆเนาะอ่ะผมก็ชี้เห็นไหมครับอ่ะแล้วผมก็เริ่มในการใส่ dimension คือคือถ้าเรามี template อยู่แล้วเราก็เร็วกว่านี้ถูกไหมครับ แต่ผมไม่มี template อ่ะพอเราทำเรียนรู้วิธีการทำหน่วยครับ ตรงนี้ เราไปคลิกเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา โอเค แล้วผมก็ไฟล์ insert แล้วก็ไปที่ desktop นะครับ แล้วเอาภาพเมื่อกี้ของผมอยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ เอาไว้หน่อยเดียวปิดจ็อบครับ ดูเวลา ผมทำเวลายังไม่ยังไม่ทันได้กาแฟไม่หายร้อนเลย ผมปิดจ็อบแล้ว เชื่อไหมครับว่าไม่มีโปรแกรมไหนทำได้อย่างนี้นะครับ ไม่เป็นไร เปลี่ยนแบบอีก โอ้โห นี่ราคาอะไร ห้าพันแปด ตัวนี้ เปลี่ยนแบบครับ โอ้โห แน่นอน การเปลี่ยนแบบคือธรรมชาติ อย่าไปกดนะครับ เพราะมันเรื่องปกติ มีการเปลี่ยนแบบแล้ว ให้กดออกมาอีก แพงไป นะครับ บอกไม่ไม่บอกเป็นอย่างเด้อนะ บอกนะครับ ปุ๊บ กดที่นี้ โอเคไหมครับ กดออกมาที่ตรงนี้ อ่า ประหยัด ประหยัด อ่ะ แล้วก็มีการ มีการเสริมอะไรตรงนี้ ครับ แล้วก็มีฐานอีกอันหนึ่ง แล้วก็ real time ในห้องในห้องเนาะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปบอกว่าขอเปลี่ยนเสาตอม่อหน่อย ขยายอีก เพราะโหลดมันเยอะ อ่ะ โอเคครับ ได้ครับ บอส บอสว่าไงผมว่างั้น กด sampling ถูกไหมครับ sampling อันนี้คือ เอฟ หนึ่ง ใช่ไหม ขนาดไม่พอ ขยายเป็นหนึ่งเมตร นะครับ เราก็กด apply เรียบร้อย ไอ้ตัวนี้ อันนี้ยังยังเหมือนเดิม รับ เสาตัวนี้ขยายด้วย เสาคนนี้ขยายไปอีกนะครับ แล้วก็ sampling นะครับ จุดห้าเป็นจุดสาม เป็นจุดสาม แบบแก้ได้เสมอครับ ไม่เป็นไร แล้วก็แก้ตามแบบไปนะครับ กดตรงนี้ apply โอเค เพจครับ มีปัญหาอีก กด sampling ดูครับ workflow มัน อันนี้กลายเป็นจุดสามใช่ไหมครับ นะครับ กด ปุ๊บ เรียบร้อยครับจบนี่ยังไม่ทันไรผมแก้หมดแล้ว ต่อไปครับเจ้านายถามว่าเฮ้ย มึงคิดราคามั่วว่ะ มั่วตรงไหนครับเจ้านายกด เจ้านายดูแล้วครับแต่ละตัวครับคลิกนี่ราคาคำนวณประกอบแบบ เห็นไหมเสา เนี่ย เช็คได้หมดครับทุก item ดูแล้วกันครับคิดยังไงความยาวเท่าไหร่และสุดท้ายแล้ว ผมก็ เริ่มนะครับ ครอบ เปลี่ยนตรงนี้กด Cost Detail Report และนี่ผมได้ราคาใหม่ละ แปดพันหกร้อย ผมยังไม่ทันอะไรเลยผมผมเช็คราคาได้หมดแล้ว ผมครอบ มาที่แบบ Layout ผมคลิกขวา Update Model Reference อ๋อลืมเซฟ กลับมาที่ตัวนี้ คลิกอัปเดต เรียบร้อยครับ จัดนิดหน่อย จัดใหม่นิดนึง ผมไม่ทำแล้วนะให้ดูว่ามันทำยังไงนะครับอันนี้ก็จัดนิดเดียวเอง วางไว้นี่ก็ไฟล์ insert นะครับแล้วก็เอา บี โอ คิว ตัวใหม่มา ตัวไหนตัวใหม่ ไอ้ตัวนี้ตัวใหม่แล้วกันครับ วาง เท่าไหร่ ไม่ใช่นี่ตัวเก่า ไฟล์ insert ตัวนี้ มาวาง จบครับปิดจ็อบ เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าต้องทำนะครับนี่คือสิ่งที่ชอชอการช่าง ต้องการมากเลย คือการทำงานอย่างนี้นะครับก็นี่คือหลักสูตรเนาะก็ประมาณนี้นะครับในการทำ layout แล้วก็
มีแบบให้ ตัวเลข ตัวกำหนดขนาดนี้แก้ตามเลยไหมครับอาจารย์หรือว่า
Dimension ใช่ไหม
ใช่
ต้องทำใน SketchUp คือต้องทำต้องทำทั้งหมดใน Sketchup ผมว่าเวอร์ชันถัดไปมีแต่ตอนนี้แก้ไม่ได้ครับ จะต้องทำในตรงนี้อ่าดูนะอ่า ต้องทำในในนี้เลย นี่ครับ เนี่ย เข้าใจไหมครับทำทำตรงนี้ไว้ แล้วเวลาแก้ไขเนี่ยมันจะแก้ตาม นึกภาพออกไหมครับ
ครับ
อ่าผม เนี่ย ต้องเป็นอย่างเงี้ย คือต้องทำในนี้ครับ คือต้องต้องการแข่งกับเวลา แค่นี้ได้แล้วครับเปลี่ยนอะไรมันก็เปลี่ยนตามหมด auto คือต้องทำ dimension ในนี้ คือ shop เล็กๆอะทำอย่างเงี้ยได้ ทำให้เลย นะครับ มัน dimension auto หมดเลย แต่จะต้องปรับ dimension ตรงนี้ให้ตรงกับสเกล ก็คือคลิกเราเราทำอะไรครับ ไปที่คำสั่งเนาะ ไปที่ Windows Model Info ใช่ไหมครับ แล้วก็มาที่ฟอนต์ตรงนี้ให้เราปรับฟอนต์ตรงนี้ให้มันพอดีกับหน้ากระดาษเรา เอ สาม เราเราต้อง test ก่อนว่า ไซส์ของตัวหนังสือตัวนี้มันขนาดเท่าไหร่ ในสเกลหนึ่งต่ออะไรพอดีแต่ต้องเสียเวลาไปคิดก่อนนิดนึงเพื่อความยืดหยุ่น
อืม
มันก็จะได้ขนาดฟอนต์พอดีกับหน้าจอเราที่เป็นในกระดาษหน้ากระดาษ เอ สาม แล้วก็อ่าทำได้ครับทำได้นะครับ แต่ ก็ โอ้ถ้าทำได้อีกก็เร็วอีกนะ ผมมั่นใจว่า สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด น่าจะ automatic text ด้วย แค่เราฝึกตรงนี้รอไว้ก่อน แต่ถ้าเครื่องมือมันมาเมื่อไหร่ก็ติดจรวดเลยทันทีนะครับ นะครับอันนี้ตัวอย่างของการใช้เครื่องมือเนาะนะครับ ลองไปฝึกเลย Profile Builder นะครับ ผมว่าตัวนี้เยี่ยมเลยนะ มัน แหมมัน ตอบโจทย์เนาะ
ครับ
นะครับอ่ะมี คิว แอนด์ เอ เนาะนะครับ Question and Answer มีอะไรไหมครับ อ่ะน่าน่าจะ มีคำถามไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีวิดีโอให้นะครับ ตัวนี้นะ Copy ให้